สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน Solo เพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้านะครับ เพลงนี้จะอยู่ที่คีย์ G minor นะครับสำหรับท่อน Solo เนี่ยถ้าตามต้นฉบับจะมีการใช้เอฟเฟกต์วาลนะครับ แต่คลิปนี้ผมไม่ได้เล่นเอฟเฟกต์วาลนะครับ ก็จะบอกเป็นตัวโน้ตแล้วก็สำเนียงในการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับ สำหรับเริ่มต้นนะครับ เราจะมาลงที่สายสองช่องสิบห้านะครับ แล้วก็สายสามช่องสิบสองครับ ต่อไปครับ ตรงนี้เราจะเล่นที่สายสองช่อง สิบเอ็ด สิบสาม นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะใช้เทคนิคการ pull off นะครับจาก สิบสาม กลับไปหา สิบเอ็ด แล้วก็ดีดช่อง สิบสาม อีกที ช่อง สิบห้า สายสามช่อง สิบสอง โอเคทวนครับ นะครับเพื่อให้เสียงมัน smooth ขึ้นนะครับผมก็เลยใช้ pull off นะครับแล้วตรงนี้ผมจะสไลด์ไป นะครับ นะครับส่วนรอบสอง รอบสองเราก็ยังคงเล่นที่ สิบเอ็ด สายสองนะครับ สิบเอ็ด สิบสาม สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า แล้วก็มาลงที่สายสองช่องสิบสามครับ รอบสอง แล้วก็รอบสุดท้าย ส่วนรอบสุดท้ายก่อนที่จะวกใหม่เนี่ยก็จะเป็นสายสองช่อง สิบเอ็ด สิบสาม สิบเอ็ด สิบสาม สไลด์ไปสิบห้า แล้วก็สไลด์มาสิบห้านะครับซ้ำโน้ตอีกที นะครับทวนใหม่ครับทั้งหมดเลย นะครับส่วนมาวนใหม่ก็จะเป็น ก็ยังเล่นทั้งหมดใหม่เหมือนเดิมครับซ้ำใหม่ทั้งหมดอีกรอบหนึ่งแล้วก็จบด้วย จบนี้ขึ้นมาเสียงต่ำนะครับ สายสี่ช่องสิบสอง สายสามช่องสิบแล้วก็ hammer on ไปสิบสอง ดีดสายสามช่องสิบสองทีหนึ่งครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นท่อน Solo ใหม่ทั้งหมดช้าๆนะครับ อันนี้เป็นท่อน Solo ทั้งหมดนะครับหลายคนก็สามารถนำไปพลิกแพลงนะครับหรือว่าจะลองใส่เอฟเฟกต์วาลไปด้วยก็ได้นะครับพลิกแพลงแล้วก็อาจจะเล่น Hammer on Pull Off เพิ่มมาสไลด์สายเพิ่มมานะครับ อ่าอย่างเช่นแบบนี้นะครับ อย่างนี้ครับเมื่อกี้ผมก็ใส่เบิ้ลเป็น Hammer on Pull Off เบิ้ลไปแล้วก็ใส่ vibrato ขยี้สายไปนะครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับสงสัยใดๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ